Pumfollow สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเพิ่มไลค์ใน ไอ จี ค่ะ รูปนี้คือรูปก่อนเพิ่มไลค์ค่ะ และรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มไลค์เสร็จแล้ว ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกแอดไลน์มาที่ Pumfollow ก็จะพบกับร้านค้าค่ะ เพื่อนๆสามารถแจ้งแอดมินได้เลยค่ะว่าต้องการอะไร ซึ่งวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มยอดไลค์ใน ไอ จี ค่ะ ในราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นค่ะ แอดมินจะทำการรวมยอดที่ต้องชำระให้เราค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการชำระเงินไปที่เรียบร้อย และรอรับยอดไลค์ได้เลยค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีบริการอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มไลค์ แชร์ คอมเมนต์ต่างๆ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บริการร้านเราทำเร็วมากๆ ตรงตามบีฟทุกอย่างค่ะ ทำง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการที่ร้านเรากันเยอะๆนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ที่ Pumfollow ได้เลยค่ะ